เคลียร์ดราม่าล่าสุดหน่อย ได้เห็นที่เขาออกมา
ก็
ตอบโต้เราไหม
กล้องไหนคะ
กล้องกลางเลยแม่
กล้องอะค่ะใครตอบโต้
ก็ตั้งแต่เราให้สัมภาษณ์นะคะเพื่อนเพื่อนสนิทเราอะค่ะแม่
เหรอคะเขาสัมภาษณ์ว่าไงอะคะ
อ่าเขามาให้สัมภาษณ์ แม่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ช่างแต่งหน้าค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วส่วนตัวเราเรารู้จักเขาว่าเขาเป็นแค่ช่างแต่งหน้าหรือว่าเขาทำมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แม่ดูเสียงเบานะคะ
ไม่เป็นไรเป็นกรรมการไง
อ๋อเก็บเสียงเหรอ
เออแม่เหนื่อยไงแม่เหนื่อยแม่เป็นกระเทยด้วยนะแม่ก็เป็นกระเป็นกรรมการด้วยไงแม่เหนื่อยไงเอออาจจะถามอะไรที่ถามมาเลยเร็วเร็วเร็ว
เขาฝากคำถามมาหาแม่ว่า อ่าที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจ้าของเวทีสั่งไม่ให้คุยกับแม่อะแม่น่าจะรู้ดีเพราะอะไร
ไม่ทราบค่ะไม่ได้ตามเลย เพราะว่ามาทำมิสเอิร์ธก็เลยไม่ได้ตามใครทั้งสิ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แม่ทะเลาะกับคนดังอะค่ะคนไม่ดังแม่ไม่ทะเลาะ <laughs> จบไหมคะจบนะคะเออ ถามสิคะอยากให้ถามค่ะ
แม่แล้วกับวันนั้นที่ทางทางทางอ่าทางแม่แขกเนาะเขาได้ออกมามีการออกมาไลฟ์อันนี้แม่แม่ได้ feedback ยังไงบ้าง
ไม่ได้ดูค่ะ ปกติตอนนี้ดูข่าวว่าใครจะได้เป็นนายกค่ะ <laughs> ไม่ดูค่ะ กระเทยไลฟ์กันทั่วบ้านทั่วเมืองแม่ไม่ค่อยได้ดูเวลากระเทยแม่จะดูผู้ชายไลฟ์ค่ะกระเทยแม่ไม่ดูค่ะแม่ดูแต่ผู้ชาย <laughs> โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
เดี๋ยวแม่ที่เขาส่ง
อ่ะถามสิคะถามเลยถามมาเลยค่ะ
อันนี้ถาม ถามดินี่ เดี๋ยวฝั่งนึงก็จะให้หยุดไหม
<laughs> ถามสิคะอยากให้ถามมาถามมาเลยเร็ว
จริงไหมคะแม่ที่แม่ปุบปุบโผล่โผล่เวทีนู้นค่ะ
เวทีไหนวะ
อีกเวนึงอะค่ะ
มันแพ้ไปทุกเวค่ะ <laughs> ไปทุกเวค่ะ
เขาบอกว่า อ่า เหมือนจะดีขึ้นแล้ว เหมือนแม่จะได้ไปแล้วเนี่ย ครั้งเนี้ยเหมือนเหมือนจะไม่ได้ไปอีกแล้ว เพราะว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ไม่สนใจค่ะ ไม่ไปทุกเวค่ะ เวตาลไม่ยังไปเลยค่ะ
ไปทำไงคะแม่
<laughs> ไปดูเวตาลนั่งไลฟ์สด <laughs>
แล้วส่วนตัวเราได้ยกหูเคลียร์กันไหมคะตั้งแต่เป็นประเด็นขึ้นมา
ไม่มีเบอร์ค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยรับสายเขาไม่เคยรับสายโทรศัพท์แม่ค่ะ
ไม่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 รู้จัก
แม่เคยโทรหาเขาไหมคะ
<laughs> รู้จักนานมาแล้วเมื่อสามสิบปีที่แล้วก็แค่นั้นแล้วค่ะเออแต่
งั้นแสดงว่าแม่ก็ยังไม่ได้ฟังละครคุณธรรมถูกไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยค่ะไม่เคยแม่ไม่ได้
ป้าหนูเล่าให้ฟัง
ก็แม่บอกแล้วว่าแม่บอกแล้วว่าแม่เวลาดูไลฟ์สดเนี่ยแม่จะดูแต่ผู้ชายกระเทยกระเทยกระเทยผีกระเทยสางมาอะไรแม่ไม่ดู <laughs> เพราะแม่ดูแต่ผู้ชายเพราะแม่เป็นกระเทยเหมือนกันใช่แม่มานั่งดูกระเทยแม่เสียเวลาเข้าใจไหมคะลูก
แม่แต่เขาเล่าละครคุณธรรมมาให้ฟังนะคะ แม่เรื่องความกตัญญูค่ะแม
เขาส่อนพวกหนูหรือเปล่าเออ
อุ้ย
เขาสอนพวกเธอหรือเปล่าเรื่องความกตัญญูน่ะเออเขาไม่ต้องมาสอนรุ่นนี้แล้วอันนี้รุ่นแม่แล้วเขาต้องสอนรุ่นลูกๆ
แม่คิดเห็นยังไงกับละครเรื่องนี้บ้างคะแม่มันมีเรื่องจริงกี่เปอร์เซ็นต์คะแม่
ไม่ไม่ไม่ค่ะ แม่ไม่ดูละครคุณธรรมค่ะเพราะว่าชีวิตแม่ชอบ horror ค่ะ <laughs> ละครแบบฆาตกรรมฆ่าทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแม่ชอบค่ะเออ
แสดงว่า
เจอกันแล้ววิ่งหนีแม่แม่ชอบมากเลยค่ะ
ชอบแทงหลังเหรอแม่
อะไรนะ
แทงหลังอย่างนี้เหรอ
ไม่ชอบค่ะอุ้ยแทงหลังไม่ได้นะแม่ไม่ใช่สาวเสียบ
อ่า
แม่ไม่ใช่สาวเสียบนะแม่แม่ไม่ใช่ใครบางคนเป็นสาวเสียบนะอืม
อ่า เอ อใช่เหรอแม่
<laughs> มึงไง
โอเคได้อยู่ได้อยู่
แม่นั้นก็แสดงว่าที่เขาเล่าก็คือไม่ใช่เรื่องจริงถูกไหมแม่
ไม่ทราบค่ะไม่ได้ดูค่ะไม่ได้ดูค่ะไม่ได้ดูเพราะว่าตอนนี้มาทำมิสเอิร์ธค่ะไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วก็อย่างที่บอกไว้เวลาดูเนี่ยจะดูผู้ชายออกกำลังกายผู้ชายถอดเสื้อมันทำให้แม่มีความสุข ให้แม่ไปดูกระเทยด้วยกันแม่ไม่ดูค่ะมันเสียเวลาแม่ไม่ต้องทำมาหากินแม่ชีวิตอยู่ได้เพราะดูผู้ชายค่ะเออกระเทยแม่ไม่ดูค่ะ
แต่พี่เต๋าแต่พี่เต๋าออกมาไลฟ์ช่องตัวเองเราก็บอกครับบอกว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยเขาไม่เคยเป็นคนที่ออกมาโวยวายแบบนี้เขาน่าจะถูก
ใครจะอ่าบอกบทให้พูด
เอ่อใครสั่งหรือเปล่าบอกบทให้พูดหรือเปล่า
ไม่ทราบค่ะไลฟ์ไปหลายวันแล้วขายของดีมากเลย
อ๋อลืมลืมไปแล้วเหรอครับ
ก็เลยจำไม่ได้ จำไม่ได้ไม่เคยสนใจดูแต่ยอดขายอย่างเดียวแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อจำไม่ได้
ถามสิคะยืนซื่อบื้อทำไมไม่ยอมถามฉัน
อยากฝากอะไรถึงเขาไหมคะ
ไม่มีอะไรจะฝากค่ะ
จะมีการยกหูโทรเคลียร์กันหลังบ้านไหมคะ
ไม่มีไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์กันไม่มีเบอร์กัน ไม่มีเบอร์กันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดแม่จะให้ลูกสาวซื้อ hairpiece ก็จะไปประตูน้ำเลยค่ะ
แล้วถ้าอยากให้ลูกสาวแต่งหน้าครับ
แม่
โอ้ยเยอะนี่ไงช่างลูกสาวแม่เต็มเลยกระเทยเด็กๆแต่งสวยสวยเออ
ไม่ต้องติดต่อไป
ทาลิปสีเนี่ยเจ้าของเวทีบอกให้ทาสีนี้เขาทาตรงหมดเลยนะไม่ทาผิดสีนะเออ
แม่เขาบอกว่าเรื่องสวยไม่สวยมันอยู่ที่เทสคนค่ะ
อาจจะไม่ทราบค่ะนะคะ ไม่ทราบค่ะ เดี๋ยวนี้ลิงก็สวยนะ
เราเรามองว่าแบบไหนสวยคะแบบแบบที่รุ่นน้องๆแต่งนี่สวย
อุ๊ยเด็กๆใหม่ๆสวยเยอะเด็กใหม่ๆสวยเยอะโดยเฉพาะมิสเอิร์ธอะไรอย่างเงี้ยเขาสวยกันเยอะแล้วก็
คนเก่าๆแก่ๆแต่งไม่สวยหรือเปล่าคะแม่
ช่างแก่เก่าแก่ๆอย่างพี่ป้อมวินิจก็เพื่อนค่ะน่ารักเออน่ารักแล้วก็เก่งมากแต่งเก่งไม่ต้องบอกอะไรเลยนั่งเสร็จปั๊บแต่งเลยแต่งตามที่เราสั่งแต่งได้หมดเลยเออแต่งเป๊ะเพื่อนแม่เองพี่ป้อมวินิจอืม
ที่แม่บอกว่าเขาทำเกินหน้าที่แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำเกินหน้าที่นะแม่อันนี้แม่มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
อันนี้พูดถึงพี่ป้อมวินิจเหรอคะ
ไม่ค่ะ เพื่อนสนิทแม่ค่ะที่แม่รู้จักเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอะค่ะ
ลืมไปแล้วค่ะไม่ได้จำไม่ได้จำค่ะไม่ได้จำไม่ได้จำ
ตอนนี้
ไม่ได้จำ
ตอนนี้คือเขาออกจาก memory เราเลยใช่ไหม
ไม่ได้จำค่ะไม่ได้จำ
ไม่เคยมีอยู่แล้วอย่างนี้เหรอ
ไม่เคยมีอยู่แล้วค่ะเออนะคะ hairpiece ประตูน้ำซื้อได้นะคะเออไม่ต้องไปซื้อกับช่างนะคะ ราคา สี่พันห้าร้อย นะคะ
มันต่างกับประตูน้ำยังไงคะแม่
อะไรนะ
มัน
อาจจะ
ช่างกับประตูน้ำมันต่าง
อ๋อขายหลังเวทีอาจจะบวกไงเอ อถ้าเกิดไปซื้อประตูน้ำเนี่ยราคาถูกของจริงผมจริงไม่ใช่ขนม้า
ไม่ไม่ใช่คนม้า
อืม <laughs>
แม่อยากจะสื่ออะไรเป็นในๆหรือเปล่าแม่
ไม่นะแม่พูดถึงเรื่อง hairpiece
อ่า
สมัยก่อนลูกสาวแม่ชอบไปซื้อ hairpiece กันไง
ที่ไหน
อ่ะ
ที่ไหนแม่
แถวๆนั้นแหละเออนั่นแหละโอ้
มันจะมีโอกาสเห็นแม่ไปเวทีอีกเวนึงไหมแม่
ตอนนี้ไม่ว่างเพราะว่าทำ Earth แม่ไม่ว่างจริงๆแม่ไม่สะดวกแล้วก็สนุกกับการทำ Miss Earth นะคะแล้วก็ทำไปช่วยพี่ปุ้ยเป็นกรรมการ Miss Universe Thailand อย่าลืมเชียร์แอนโทเนียด้วยนะคะ
วงสามมาเลย
มงสามมาแน่นะคะน้องไม่ต้องใช้ hairpiece นะคะ
ไม่ไม่ไปไม่ไปนี่เพราะว่าไม่ว่างเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นใช่ไหมแม่
อ๋อพอดีเนี่ยนโยบายทางบริษัทเนี่ยเขาให้ไปสองเวที Universe กับ Earth ก่อนส่วนเวทีอื่นเนี่ยเราไปพิจารณาก่อนแล้วกัน <laughs> เกลี่ยกันเก่งเนาะ
ไม่อันนี้เราเราไม่ไปเองหรือเขาไม่เชิญเราจริงๆเอาตรงๆตรงประเด็นไปเลย
เออ ก็ไม่รู้อ่ะก็ปกติก็นั่งกับนักข่าววันนั้นไปรอบเชียงใหม่อ่ะ
เออ
พอเปิด speakerphone นักข่าวก็ได้ยินกันหมดแต่เราไปถามนักข่าวที่ไปเชียงใหม่รอบนู้นดูสิว่าใครเป็นคนสั่งให้ไป
รอบไหนอะแม่
เชียงใหม่เชียงใหม่พี่พอดีแม่เปิด speakerphone เออแล้วมีพี่คนหนึ่งโทรมานักข่าวเขาได้ยินกันหมด
อ่ะอ่ะอันนี้เล่านิทานหรือเปล่าแม่
ไม่ใช่นิทานโอ
อันนี้คือเรื่องจริง้
เป็นละคร horror
อ่าเล่าต่อแม่
ก็แค่นั้นแหละพอเปิด speakerphone ก็นักข่าวนั่งกันสี่ห้าคนเขาก็ได้ยินกันหมดว่าใครเป็นคนสั่งให้มาอืม
แล้วใครเป็นคนโทรหาแม่
ก็เป็นพี่ที่เราเคารพคนหนึ่งเออ
แล้วเราตอบกลับเขาไปยังไงคะตอน
ก็ต้องรีบไปไงเพราะเดี๋ยวกูถูกด่า
เราก็เลยไป
ก็ต้องไปเพราะว่าพี่เขาโทรมาเองแล้วก็ต้องเขาให้เกียรติเราแล้วก็ต้องเรารักพี่เขาเราก็ต้องไปอะไรเออ
ทุกวันนี้เราก็ยังเคารพรัก
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมยังรักเหมือนเดิม
ถ้าเขาเชิญเราก็พร้อมไป
ต้องโทรมาเองต้องโทรมาเองนะคะเพราะว่าให้
ก็คือต้องให้เจ้าของเวทีโทรมาเลย
เออแต่ถ้าเกิดให้เลขงเลขาโทรมาไม่คุยนะเพราะว่าปกติไม่ค่อยรับสายใครเออเพราะว่าดูดูผู้ชายไลฟ์สดอย่างเดียวไม่ดูกระเทยลิงไลฟ์สดนะคะ <laughs>